ขึ้นนั้นเจ้าไอ้ตอนตอนนี้ไปให้ผมสักสักโลป่ะครับ
ลงเองเลย
เอาไปไม่ครับ
ขายทั้งผลไม้
เดี๋ยวผมไปไม่ได้ผม
ทำทั้งบ่อปลาเลี้ยงปลา เอาทุกอย่าง
กวดเอาเลยบ่อย่างเงี้ย
เอานี่แหละหลัก
เอามีรักเลย รับมาขึ้นมาครับรับมาขึ้นมา
เฮ้ย มันฉลาดนะมันจะโดดหนีอ่ะ
เอาเอาเอาฝามาเลยฝา ไม่ไม่เอาเอาตะกร้าเอาตะกร้าขาวไม่ใช่คนเดียว ตะกร้าขาวมาก่อน
หมวยเอาวันนี้ป่ะ เดี๋ยวนะ
ก็ยัง
ถ้าจะจะถ่ายเราต้องถ่ายแบบนี้
กูเป็นโล
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยทำไมมันสีขาวอ่ะ
นี่นี่ถ่ายธรรมชาติดิ
เออ ปลาธรรมชาตินะเนี่ย
มันหลงมา
เลี้ยงนี่หว่า
ไม่นี่ธรรมชาติ
ไม่วางไว้ก่อน
เออ
มันมา
อืม ในนี้บ่อนี้มันมีปลาอะไรมั่งอ่ะ
ปลานิล
ปลานิล
อ่ามัน
อ้าวแล้วมีช่อน
มันหลงมามัน
อ๋อช่อนลงมา บี้ เธอต้องฝึกงาน ไป
ใช่
ลง
ลงเลย
เอา
เร็ว ฝึกงาน เร็วๆเข้า
ไปเกะกะเกะกะเขาตรงนี้
เพื่อนก็อยู่ข้างล่างตัวเองอยู่ข้างบนก็ไม่ใช่เพื่อนกันละเนาะ
เออ ไปฝึกงานเร็ว
เออ
ไม่เดี๋ยวยังไม่พอไม่มีถุงถุงเลยนะ
อันนี้ อันนี้ต้องแก่เนี้ยต้องแก่เนี้ยอยู่ดิ
ไอ้นี่มันต่อยปลาดุกแล้วเจ็บนะเราเป็นยักษ์อ่ะใช่ไหมหมวย ยักษ์เจ็บนะ
เจ็บ
อืมอืมอืม
เอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปแล้วนี่
มันจะเจ็บนะปลาดุกกระโดนอ่ะเงี้ยงมันอ่ะ
เหมือนกันปลานิลก็เหมือนกัน
ไม่ใช่ปลาดุก
ปลานิ
ปลาดุก
ปลาช่อนปลาดุกอ๋อนี่ปลาช่อน
อ่าปลาดุกปลาช่อน
เออนี่ปลาช่อนปลาดุกมีหนวด
หลงมาหลงมาอย่างไรตัว
มีอย่างนี้ด้วย
เออหลงเอา
แล้วมันไม่ค่อยรูด
ไม่รู้มาได้ไงไงเนี่ยหลงไม่บอกพี่ก็บอก
แสดงว่าไอตัวตัวพ่อเอ่อพ่อ
นี่ก็
พ่อพันธุ์ลูกพันธุ์
เขาเลี้ยงปลานิลเนี่ย เนี่ยปลานิลเนี่ย แต่สมบูรณ์จริงนะตัวเป้งๆนั่นเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถุงก่อน
เดี๋ยวให้ดู
สามสอบมีสองใบบ่
ครับผม
บ่พอหรอก
มีมีของ
กระสอบ
อืม
เฮามีเด้
ไปเอามา
มามาจับมาครับ
ของเฮาหลาย
อืม
ยกมาครับ
สดๆเลย
บอบอบอนี่นี่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวของเก่ากันเด้อ
กระสอบใบเล็กนี่
ปักมือได้
ผู้ใหญ่ไปเอากระสอบมาอีกใบไป สองใบเลย
สามสี่ใบมาโลด
อืม
จับเลยจับเลย
กระสอบเล็กไปเลย
อุ้ยส่งต่อค่ะ
โอ้ มันก็เบียดกันเลยเนาะกระสอบ
จับใส่ครับ จับใส่จับมันเลยนะ
สี่ห้าอันเอามาโลดผู้ใหญ่
โอ้ยไอ้นั้น
เทจะจับใส่กระสอบตัวนี้ต่างหากเลยเท
เขาก็กระสอบใหญ่มา
พี่เราไปเอากระสอบเล็กไปเอา
มีแล้วเดี๋ยวเขาเอาของเรา
สองใบเอาผู้ใหญ่ไปเอา คนปุ๊บเลยนะ
ชอบน้อยบ่
ตกเซอร์วิสเดี๋ยวถ้าก็ชอบง่ายครับ
เห็นไหม
เอากระสอบใหญ่ดีกว่าที่กระสอบน้ำแข็ง
นี่ไง
ชอบง่ายครับ
ใส่เลยใส่เลย มานี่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 ทำ
ป้ามาตะกร้าอยู่
ทำ
ปากมันน้อย
น้อยปาก
เราจะทำปลานิลแดดเดียวขายไหมเนี่ย
โทรหาสาวในว่าได้
อะไรสดแล้วเราจะทำเป็นไหมเนี่ย
นี่ไม่ใช่เอาขึ้นเลย
ปลานิลแดดเดียวแบบอาภาพรอ่ะ
ไม่ทำไม่ท
เอา
<laughs> แบบ
ตัวลากเอา
แบบอาภาพรนครสวรรค์อ่ะไม่ต้องทำ
สี่สอง
รับเข้ามา
ำรับขาย
เออรับแล้วขายเอา
ปลาพอดีเนาะ
พักมือใด
อืม
นึ่งเราเอาทอดอร่อยนะ
เอาหัวมันก็ลงก่อนนี่แล้วมันก็ง้างตักมา
อืม
เออ
ปลาสวยมันไม่ได้เป็นสี
นะ
สวยปลาสวยจริงนะ
ดำ ปลา
ผมอยู่
เออปลาสวย
สวย
เออ
ถ้า
ถ้าถ้าสีดำอ่ะ
ถ้าถ้าที่มันจะเป็นสีดำอันเนี้ยมัน
ผมดูไม่เป็นนะผมกินอยู่กรุงเทพนะ มัน
ปลาสวยปลาสีมันขาว
เดี๋ยวนี้มันมัน
อย่างนี้สีขาวกับสีดำอันไหน
มันทอดอย่างก็ต้องปลานะปลาแกะ
อันเนี้ยสีอันน่ากินนะ
อันนั้น อันนี้ดีกว่านะกินกว่า
เขาไม่อยากกินนะสีด
ข้าวสวยร้อนๆนะ
เออ เพราะน้ำน้ำอันเนี้ย
ำเนาะ ไม่หรอวะ
ขาวขาวนะ
อืม
เขาก็มัก
เนี่ยน้ำน้ำใสนะ
เออน้ำนี่แหละเออมันสะอาด
น้ำสะอาดนะคะ
อย่างนี้
น้ำมันไม่ด
อย่างนี้แกะได้เนื้อเยอะๆเลยเนี่ย
น้ำไม่ดำ
ป่ามันเนาะป่ามันเลยงาม
เอาถุงไว้
นะ
เอาถุงไว้
เจ้าเหมือนกันขาวอุลุยนะ
คุณหมวย
เนาะ
เอาไปทอดนะ
ทอดเดี๋ยวจะทอดให้กิน
ไม่พูดถึงอ่ะ แล้วก็ปลาเรียกว่าเรียกปลาแกะ
เอาไปแกะแกะ
ปลาแกะ
เขาเบื่อ <laughs> ไปแกะ
ไม่ตัวใหญ่สมบูรณ์อย่างนี้แล้ว
จะจะเบื่อเลย
มันเอาปลาอะไรไม่รู้ผอมๆเนื้อมีน้อย ใช่ไหมแล้วก็สกปรกแกะไม่หมด แล้วไม่ขายดีมากเลยข้าวสวยร้อนๆนะ
อันนี้อันนี้น้ำสะอาด
ใส่ ข้าวสวยร้อน
น้ำน้ำน้ำใส
เอาปลูกก่อนเดี๋ยวจะขาด
บ่อบ่อน้ำยังใส
ำเดี๋ยวมันจะขาด
น้ำไม่ดำ
ทุกครั้งเลยครับทุกครั้งเลย
ไม่พอแล้วบ่หนักโน่น
กี่บ่อ
ห้าสิบโลเอามัดเราเป็นเลยฮะบ่ร้อยโลลงไป
สิบ สอง
ฮะ
ร้อยเลย
สิบสองสิบสามบ่อเลยเหรอ
สิบสอง
จังมัด
โอ้โห
โอ้ใหญ่
ตั้งตั้งตรงๆกับซ้ำฮะ
เมื่อกี้พอดีโชคดีรถเขาเข้ามาเลยตามมาด้วย <laughs> ไม่ต้องเดิน
เงินเลยสองถุงมาเลยสองถุง
อ่าทำงานโอ้โห อุตส่าห์
เอ้ยผู้ใหญ่จับเลย
อืม
ปั๊บปั๊บ
เอา
ทำงาน
เอาสามสาม
อาแปะอาแปะ
ขึ้นรถเลย
ฉันให้เธอทดลองงานนะบี้
ใหญ่ยากเว้ย
มาฮอดมาฮอด
เอาซะอีก
มาผู้ช่วยยังไปถึง
เอาซะอีกเลยเอาตังเลยเนี่ย สามสามอีกสองโล
สามสามเอง
หมดเท่าไหร่
สามมันบอก อ่ะสิบโลเอง สี่สามขาดเจ็ด
เท่าแก่ขายครับ เจ๊เก็บ
เมียเก็บ
เขาเก็บเก็บ
เงินครับ
<laughs>
ถ่ายรูปเงินด้วยสิ ให้เจ๊ขี้เงินหน่อย
เอาตัด
เก็บเล็กผสมน้อย
ตัดมาเลย
นะ
หมดละ
ลูกทุ่งจริงๆ
บี้ฉันบอกให้เธอมาทำงาน
ก็ทำไงอ่ะ มันไม่มีชุด
นี่ไงลงได้มีเยอะเอามา
มันมันต้องมี ดูดูที่ใส่ได้ลองมีลองมีลองพื้นหน่อยป่ะ
มะม่วงก็มีจะกินอะไรมีทุกอย่าง นั่นไงมันอยู่ข้างใต้นั้นน่ะ แต่ฟ้าลั่นมันจะจืดมะ เออแต่มะม่วงที่หมวยนั่นไปโอ้โหมันหล่นนั่นเนี่ย ไม่เก็บ เหลือกินเหลือ
โดนหน่อยหล่นเลยมันสุกแล้ว
หล่นหล่นไปเต็มเลย เอ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
ปล่อยมันสุกแล้วแมงต่อยหมด
นี่ไงไออันนี้ก็มีอันบนบี้ <coughs> มาเลยมาเด็ดมะม่วง สามสิบไร่
เนี่ยพอพอมันแก่ปุ๊บแบบแมงต่อยหมดแล้วเดี๋ยวทิ้งไม่เอา
อืม นี่ไงตัวอยู่ข้างบน อันหนึ่งเดี๋ยวก่อน เด็ดไม่ไม่ถึง เดี๋ยวให้บี้มาเอาอีกอันหนึ่งลูกนะ เฮ้ยมันมีอย่าง
เรียกอีกทีนะเรียกได้หกเดือน
นู่นไง
โอ้ย
ลูกบนอ่ะ
นี่ตรงนู้นก็มีดิที่
โอ้โหเยอะกินไม่ไหวไม่ไหว
เออเดี๋ยวคุณไล่เก็บไปเรื่อยๆคุณใส่
นู่น หันไปทางต้นไผ่
ดูดิ
สวย
ล่วงล่วงล่วงเต็มเลย เธอเก็บเนี่ยนั่นอ่ะเก็บที่ล่วงอ่ะ
ไม่เอาล่วงทิ้งไม่เอา
โอ้ย บี้ม่วงเด็ดเลยเดี๋ยวมันล่วง
นี่เวลากี่โมง
ฮะ
ไม่มีถุงใส่
กินไม่พอกินไม่หมด
พอแล้ว
อยู่สองคน
ที่บ้านต้นเบลอเลย
กินไม่หมด
ที่บ้านเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ไผ่
จะไปเอาหน่อไม้ไงเอาหน่อไม้มา
เอาไว้ผู้ใหญ่บ้านเอาแล้วดิ
ไม่ได้เอาหมวกมาด้วย โอ้บ่อปลาตั้งกี่บ่อสิบกว่าบ่อสิบเอ็ดบ่อ
ก็วาง
เยอะมาก
แสงมันเข้า นี่พอแล้ว
เก็บก็ร่วงหมดดูดิ
มันเกิดไว้อยู่
พอมันสุกปุ๊บมันก็หล่นพอสุกปุ๊บมันก็หล่น
โอ้
ดูหล่นเต็มต้นหมดแล้ว
โอ้ไม่ได้เอาถุงมาใส่ว่าลืม
ไม้ค้ำนี่ไม่ใช่เลยนะ มะม่วงมันถึงพื้น
ช่อเหรอ อืม
มันร่วงหมดอ่ะ
โอ้นี่เพียบ
โอ้โห ลูกนี้ดกมากเลย
อันนี้
ฟ้าลั่นเหรอ
อันนี้เขียว
เขียวสวย
เอาเลยเอาเลย
มันหวานอ่ะเอาสุกๆสิ มะม่วงที่ไหนก็ที่นี่สุกที่ที่นี่หวานมาก
เด็ดจากต้นเลยครับ จอมเขาเด็ดจากต้น
มาตี้เป็นคนเด็ด
เด็ดเลยเด็ดเลยชอบลูกไหนเอาเลย ที่ช่วยเขากินจนเขาไม่กินแล้ว
ไม่ได้เอาถุงมา
ไม่ใช่เด็ดไปไว้ที่บ้านตี้อะแหละ
บ้านตีก็มีต้นใหญ่เลย
เฮ้ยขากลับเอาเอาแวะไปให้แม่นี่ก่อนละ
อืม นี่
ดูยางเนี่ยมันสุกแล้ว
แม่ที่ แม่ที่เขาอายุเท่าไหร่
ยัง แล้วเด็กลูกแก่ๆลูกออกเหลืองๆหน่อย
เออ มันจะสุกแล้ว
ถ้ามันสุกแล้วมันกินไม่ได้มันเน่าหมดแมลงต่อย
เดี๋ยวนะ
ที่เพื่ออะไรครับ
นี่ เอาดิ
โอ้ยางยางยางมะม่วง
สอน ไม่คุณต้องหักงี้คุณต้องหักข้างบน ให้นี่สอนนี่นี่ มันมีหัวต่อตรงเนี้ยคุณจับดิขึ้นไปหน่อยนะเห็นป่ะต่อดำๆอ่ะเออ
เนี่ยอ๋อ ม่วงอ่ะ
อ๋อละมันมีละ
พอละ
มีแค่สองต้น
ก็เอาเอา ทำไมไม่เอาไปขายอ่ะข้างหน้า
เวลาขาย
เสียเวลาขาย เงิน
เราเคยเราเคยซื้อมะม่วงทีเป็นสิบตัน
อืม
มะม่วงแค่ร้อยกว่าโลเราไม่เก็บเก็บแล้ว
ไม่มีมือถือนะเพราะไม่ได้ถุงมาใส่ ไม่มีก้านจะเก็บยาก
นั่นแหละกินได้
ต้องทิ้งไปเถอะ
เก็บไม่ทิ้งบ้าอันนั้นน่ะแก่
อันนี้โอเค
อันนี้อ่ะ
นะกินลูกนึงตรงนี้
แก่ ดูว่าแปะ ให้เขามาทำงานมาเดินเอามะม่วง
ออกกำลังกายไว้ออกกำลังกาย
เออ
โอ้ได้เยอะเลยอ่ะ
บอกว่าเช้าเช้าให้ใส่ผ้าใบมาวิ่ง อันนี้ก็ถือมะม่วงอยู่ อันนี้ก็ถือกลับ ดก
เนี่ย
วู้ติดดินเลยอ่ะ
ก็เอาไม้ค้ำอ่ะมันลงดินหมดอ่ะมันติดหมดทุกต้น
มันต้นเตี้ยแต่ว่ามีลูกนะ
มันทุกกิ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องสูงนะไม่ต้องไปนั่งไอ้นั่นเลย
อืม อันนี้ทุเรียนน้ำ
ทุเรียนน้ำมันก็แฉะเลย
นะ
ทุเรียนน้ำมันเป็นไงทุเรียนกิน
ทุเรียนน้ำใบนี้เขาไปกินรักษาโรคมะเร็งไง
อ๋อ เฮ้ยยอลูกยอ เคยเห็นไหม อ้าวแล้วเตี้ยไปทำอะไรอะปลูกอะ
ปลูกจริงๆไหมเนี่ย
ไม่ทำเออเนี่ยลูกยอ
ใครจะกินก็มาเอา
ไม่เคยเห็นต้นนะคะเนี่ยต้นลูกยอ ปลูกสาเกด้วยดิสาเกก็สาเกก็สวยไอ้สาเกก็น่า นี่สักก็ปลูก ปลูกทุกอย่างทุเรียนก็ปลูก นี่ปลูกสักรอบ รอบต้น ต้นนี้ กินไม่ทันเพื่อนกินไม่ทันปล่อยร่วงทั้งด้านที่เขามีร้านผลไม้นะ ไม่เอามาขาย
เห็นป่ะเหลืองเต็มต้นเหมือน
เนี่ยกินไม่ทันปล่อยร่วง นี่อะไรเอ้ย
นะ
หลุดเลยอ่ะ
มันสุกมันร่วงเอง
เหรอ
เนี่ยมะม่วงมันร่วงหมดเลย
อ๋อ
ทิ้งหมดเลยแล้ว
โอ้โหถ้าคนทำมะม่วงกวนนี่
อุ้ย กวนนี่
สบายเลย
ใช่ยังบอกอยู่
นั่นไง
อันอันอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ฟ้าลั่นนะวิ
ไม่ใช่
วิอันนี้อันอันเนี้ยเหลืองนะ
จอมทำเป็นไหมมะม่วง
หอมนะอันนี้กินแล้วหอม
นี่มะม่วง
อัน เออ
โอ้โห
มันไม่ได้เสียนะ
อุ้ย
แม่เธอชอบเลยมะม่วงกวน
ทำมะม่วงกวนได้เลยทิ้งหมดเนี่ย
เนี่ย
แม่จอมชอบเลย
หวานเจี๊ยบเลยมะม่วงอะไรไม่รู้หวานหวานกินแล้วก็ไอ้นั่นด้วย
นี่นี่ต้นนี้ยังไม่ได้เก็บเลย
เขากินกับ เหนียวม่วงนะ หวานเจี๊ยบ มะม่วงไม่มีเปรี้ยวเลย บ่อปลา มีอะไรให้ทำเยอะ หรือว่าเราจะ อุ้ย อุ้ยมะม่วง มะม่วงอะไรอ่ะสีม่วงม่วงสีม่วงม่วง
เดี๋ยวสามรส
เขียวสามรส
ไม่เคยได้ยินเลย
ทำไมไม่เอาไปขายที่ร้าน
อันนี้กินดิบ
เออไม่ไม่ไม่ขายที่ร้าน
นั่นน่ะแดงๆน่ะ
ยังยังไม่แก่
อ๋อแดงนี่ไม่คือแดงไม่แก่
ยังไม่แก่เท่าไหร่ แตกแล้วหนึ่งลูกแล้วน่ะสุกอ่ะ
อืม
ข้างบน
โอ้โห
แล้วพวกเนี้ย
นั่นราคานั่นเลยเหลืองเลยน่ะ
ไม่มีใครเอาเหรอ
หนึ่งลูก
เด็ดไปข้างล่างเงี้ยหล่นอย่างเงี้ยตามเนี้ย
ไม่หล่นพวกนี้ไม่หล่น
แล้วมันยังไม่สุกเหรอ
ดูสิห้อยจนสวย
เขากินดิบ
โอ้กินดิ
ห้อยจนสวยอ่ะ
โอ้ทิ้งที่กว้างๆหมดเลยเยอะเยอะมาก
เยอะอะไรเหรอนี่นี่นี่คือมัน
แล้ว
<laughs>
ที่บ้านคุณต้นเยอะเลยนะที่ทิ้งกว้างๆไม่เคย
ถ้าบ้านเรานะมีสวนรับรอง
นู่นน่ะดูดิ
เออ
ย้อยติดดินเลย
ติดดินเลยใช่ย้อน
เอาไม้ค้ำ
มันดกดินดีมากเลยอ่ะ
พวกนั้นอ่ะพวกนั้นเอาไม้ค้ำหมดนะ
ดินดี
ที่มันย้อยอย่างเงี้ยแล้วเราไม้ค้ำไว้
อืม
เออ
กิ่งไม่หัก
บนโน้นอ่ะสุกแล้วไอ้เหลืองเหลืองคือสุกไอ้ถ้าเป็นแดงๆอย่างเงี้ย
ทำมะม่วงกวนไม่ทัน
อย่างเงี้ยยังไม่สุกนะคะ
มะม่วงพวกนี้กินดิบฮะ
อ๋อกินดิบ
มะม่วงพวกนี้กินดิบ
อ๋อ
กินได้หมดเลยเนี่ย
กับแก้มเหล้าสบายเลย
อยากกินเอาไปดิ
เออเอาไปหั่น
โน่นนะ
เอา
ฉันเล็งไว้นะอันนี้นี่นี่สีเหลืองนี่
โอ้ ไหน
เออ
นี่สีเหลืองเนี่ยใช่
นี่ลูกนี้นี่
โอ้แต่เขาใหญ่แล้วเกิน
เฮ้ยดึงตรงตรงตรงตะปุ่มมันดึงตรงตรงปุ่มตี้สอนไว้ตรง
นี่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 เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ ตี้ก็สอนไว้ตรงตรงก้านมันน่ะก้านที่มีต่อ
นี่สมมติอย่างนี้ใช่ไหมจับนี่
เออ
เออ
อ่ะ
เออ โอ้ ไม่เหนียวเหรอ
สงสัยมันแก่แล้วมันเหนียวอ่ะ
ว่า มันมียางพวกนี้ โอ้
นี่
กินไม่หวานไม่ไหว
พอแล้วล่ะมันสุกแล้วอันนี้
เดี๋ยวมันจะร่วงสุก
นี่ทิ้ง
เสียดายอ่ะทำมะม่วงกวนได้เลยน่ะ ไปบี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปตลาดซื้อไอ้
ก็เอาเอาไม้ค้ำไว้อย่างนี้ขึ้นตรง
นี่แหละ
เตา
เตาอะไร
เตา เตาถ่านซื้อถ่านซื้อ
<laughs>
ถ่านมีถ่า
กระทะมากวนมะม่วงกวน
ถ่านมีเตามี
เออ
เตาบาร์บีคิวมี
เออทำขาย
โอ้โหวันนี้เสียดายอ่ะ
ทำขายทำฝากได้เลย
ซี่โครงอ่ะเรานึกว่าไม่มีเตานะ
ตอนไหน
เสียดายจัง
ไม่ใช่
ไอ้ไอ้
เยอะแยะ
ตอนนี้ปุ๋ยแพงก็เอาเอาทุเรียนมาทำหมักหมักหมักไว้ พอเยอะก็ ทานไอ้นั่นได้มะละกอก็
แล้วก็
มะละกอก็แพงนะมะละกอที่เขามาทำส้มตำอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเห็นปะบวบเนี่ย
อันนี้บวบไอ้นี่จากญี่ปุ่นปะ
ไม่ใช่บวบบวบอะไรเขาเรียกบวบ
แตงกวาบวบบวบบวบแตงกวา
แถวนี้ดินดีนะจังหวัดนี้
เนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มหมวยจิ้มน้ำพริกป่ะ
อันนี้เนื้อแน่นนะเนี่ย
มันมันคล้ายๆแตงกวาป่ะ
ไม่ใช่นี่บวบมันยาว
เนี่ยเนื้อแน่นนะ
อืม
แน่น
เฮ้ยมะละกอนี่เขาก็ปลูกกันนะทางเหนือเนี่ยเขาปลูกแบบ โอ้โหแล้วดกมากอ่ะ
ไม่อะที่ แถวนี้ดินดีสกลนครน่ะ ดีไม่ดีคิดดู
นี่ที่เหยียบเหยียบไปอ่ะเขาปลูกปลูกปลูกอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ไม่มีไม่มีมันโตแล้วมันประมาณนี้ละ
ไว้นะ
ก็ตัดทิ้งดูเถอะทำมาเป็นพื้นดิน
แกงแกงแกงใส่หน่อไม้อร่อยเคยกินแกงหน่อไม้ไหม
อืม
ไม่เคยกินไหมล่ะ
อ่า
หน่อไม้อะไร
หน่อไม้นู่นเนี่ยไผ่นู่นเนี่ยมาเห็นต้นไผ่ตรงเมื่อกี้ไหม
เออ
กินไหมกินไหม
อันนี้กองปุ๋ยนะ อะไรนะกากอ้อยไม่ใช่กากที่เลื่อยนะโอ้โห เป็นปุ๋ยอย่างดีอ่ะปุ๋ยอย่างดี
เฮ้ย อันนี้พัน พันกระสอบนี่ขนมาแค่ร้อยกว่าเองนะ
อันนี้ดินดินหรือกากอ้อย
ไม่กากอ้อย
กากอ้อยอ๋อมิน่าทำไมมันถึงว่า
มีโปรตีน มีโปรตีนดินดี
ทุกอย่างมันขึ้นได้ดีมากเลย
ใช่
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยกำลังปลูก
เพื่อนก็มาตุน เพราะรัสเซียยูเครนมันรบกันมันขึ้นราคาเท่าตัว
นี่
เพื่ออะไรรีบซื้อ <laughs> รีบซื้อรีบตุน
ไม่ซื้อ
นะ ไม่ซื้อด้วย
ไม่ซื้อแต่ของฟรี
ไม่ได้ขโมยนะ
<laughs>
<laughs> วิธี ใช่ไหมแม่มาตุนได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันเกะกะโรงงานตากกากน้ำตาลเขา
ในที่เยอะแยะเลย
อืม
เอาเอารถ
สามสิบไร่
รถพ่วงรถพ่วงไปขนมาเสร็จแล้วไปเทลงไปเทไว้ไปไปดั้มลงที่สวนอ้อย
นะ ให้มัน ให้มันลบให้ตายเหอะขึ้นราคาไปเถอะแต่ปุ๋ยที่กองให้ฟรี
ไม่กลัวไง
โอ้โหเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายไม่มีเลย
เราเราไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้สารเคมีเลย
นี่จอมเช้าเช้าอ่ะคุณมาเด็ดไอ้นี่ไปเนี่ยลูกบอลเนี่ย บลูเบอร์รี่
อะไรอ่ะ โอ้นู่น
ลูกหม่อนลูกหม่อนบลูเบอร์รี่ไม่มีแล้วหมดแล้วมั้ง
วาง วาง สายท่อน้ำ
ต้นมันยังไม่แก่
ท่อน้ำสายยางท่อน้
อ๋อใช้แบบน้ำหยดระบบ
ลองดู
ำกินเหรอ
น้ำหยด
กินได้เลยเหรอ
กินได้
อ้าว
ถ้าสีดำๆอาจจะหวาน
เคี้ยวเลยเหรอ
ลองกินด้วยดิ
ถ้าสีแดงๆจะเปรี้ยว
จะเปรี้ยวนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
ฝาดฝาด
ไม่ฝาด
ไม่ฝาด มันจะออกเปรี้ยว
กรอบไอ้นี่ไม่เคยกินอีกแล้ว
เอ้าคนกินไม่รู้คนกินต้องรู้รสชาติเลย
นู่น
ทำมาใส่มา
บรรยากาศ
กิโลสามสี่ร้อยอ่ะ
โอ้ โอ้
แต่ของเราเดี๋ยวนะหมวยเริ่มเดินเด็ดแล้วนะ มันเด็ดทุกวันเก็บกินทุกวัน
โอ้
เออเขาชอบกิน
โปรตีนโปรตีน